วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ Bonanza Exotic Zoo ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนะ มันเหมือนเดิมอีกอะ เอ้ยไปเลย เอ้ยมันยืนเฉยๆ
แล้วระวังน้ำลายมันยืดแค่นั้นแหละ
โอ้โห
วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ Bonanza Exotic Zoo ใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนดูซิ
เราเห็นบ้านยีราฟ
โอ้เห็นบ้านยีราฟด้วยเหรอ
ลองเห็นข้างหลัง
จริงเหรอ โอ้บ้านยีราฟอยู่ตรงนู้นเหรอ ไปเราเดินกันเข้าไปดูกันนะ มาแล้ว โอ้มีตัวอะไรเนี่ยน้องมีดูสิ
เมื่อกี้อันนี้มันลื่นมากเลยนะเมื่อกี้น้องมีวิ่งแล้วมันก็ลื่นถลายไปเลย
ลื่นถลายไปเลยเหรอ
อันนี้ก็ลื่นถลาย
นี่เราอยู่กันที่โบนันซ่านะคะ Bonanza Exotic Zoo ค่ะ เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง
มีนกด้วย
ว้าวมีนกด้วยเหรอ
มีด้วย
จริงเหรอ
ใช่ ไปดูดิ
อ่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาเราขึ้นไป ดู ลื่นจริง
ก็เดินขึ้นมา
ก็ลองเดินขึ้นไปสิ ว้าย
เวลามันวิ่งเข้ามาไม่จะดู
เข้ามาก็จะสามารถซื้อบัตรได้ที่นี่นะคะ
มียีราฟด้วย
อะไรนะ
มีจีราฟด้วยเหรอ
ยีราฟเท้ายาว
เหรอ
ไป
ไปเดินเข้าไปเลย
ไม่ไหวตัวจริง
ก็เนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปดูตัวจริงไงคะ
เดี๋ยว
อุ้ยเสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยดูนี่ดูสิตัวอะไรอยู่ข้างหน้า นู่นนู่นตรงป้า
เฮ้ย
ไปดูม้า
นี่มันหมาป่า
เฮ้ยม้าแคระ
ม้าแคระ
แคระ
อันนี้แค่ของจริงเลยนะ
แคระจริงๆเลยเนี่ยตัวติดเดียวถ่ายรูปกับมันไหม
เดี๋ยวมันจะดีดเดี๋ยวมันจะดีดใส่
เตี้ยกว่าพวกเราอีกอะ
เออ
อันนี้มันแลบลิ้นด้วย
ถ่ายสิถ่ายกับมันสิ มันจะโดดใส่เปล่า
มันบอกนี่ทำไมแคะเหมือนกูเลย
สวัสดีจ้าเฮ้ยมันไม่กลัวคนด้วยนะ สวัสดีจ้า
มันบอกทำไมแคะเหมือนกูเลย
โอ้ยม้าแคะเช็ดแลนด์นะคะ เราไม่มีอาหารให้เธอหรอก
ตัวนี้มันรอดออกมาหรือเปล่า
เราไม่มีอาหารให้เธอนะ
จริงๆแล้วตัวนี้มันรอดออกมาหรือเปล่าเขาไม่ได้ นั่นหรอกไอ้พวกนี้มันใหญ่มันออกไม่ได้ เฮ้ยไม่เอา ไอ้ตัวนี้มันเตี้ยไง
เจ้าม้าสีขาว
ชื่ออะไร
เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเพื่อน
ตอนนี้มาแอบ
ใครว่าเราแคะ
พูดมันพูด
ตอนนี้สวัสดี
มันพูดจริงๆเหรอ
ตัวอะไรวะมันไม่แคะกับกูอีกวะ ไอ้มันทำอะไรวะน่ะ
โอ้ย หิวข้าวไหมเนี่ย
เด็ก ไม่มีอะไรป้อนเลย
ไม่มีอะไรป้อนเลย กินอะไรกันคะเด็ก
นี่ไงตัวลูก สีน้ำตาล
ๆเอ้ย
น่ารัก
สวัสดีจ้า
ข้างหลังมันอะขามันอาจจะดีดเรา
จริงเหรอ
สวัสดี
มันคิดว่าคนทำร้ายมันเดี๋ยวขาดีด
จ้า
ดีดยังไงก็ไม่
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่เอออย่างนั้นแหละ
สวัสดีจ้ากวางน้อย
สวัสดีจ้ากวางใหญ่
กวางน้อยกวางใหญ่มากันเต็มเลยอ่ะนี่สิ
รอกินแครอทอยู่
โอ้มันบอกว่าดูตัวนั้นสิ ต้องไปลงขี้โคลนมาแน่ๆเลย
ตัวนี้เขาไม่ได้ลมที่โคลน
ตัวไหนไม่ได้ลงขี้โคลนนะ น้องมีป้อนมันไหม
เฮ้ยมันเหม็นที่โคลนเนี่ย อยู่ใกล้ๆดีกว่าจะได้มันเหม็นที่โคลน
ไม่เอาให้มั้งอะ
สวัสดีจ้า
น้องวิขอป้อนหน่อย
ได้อะ มันไม่กินมันบอก
มันบอกอิ่มแล้ว
มันบอกอิ่มแล้ว
มันไม่อิ่มหรอก ป้อนไม่ถึงมันนะสิ
ป้อนไม่ถึง
แล้วดูก็ไปยั่วมัน ดู
เนี่ย เออนั่นแหละ
ผมเมื่อไหร่จะได้กิน เอาไปป้อนที่อื่นบ้างสิ
ไว้ไปป้อนที่อื่นบ้าง
ทำไมปากเธอเล็กจังเลย
ออดออดออด ฉันคือเจ้าหมูแห่งเขาใหญ่
โยนเข้าไปก็ได้พี่โยนเข้าไปอ่ะ
มีอะไรมาให้กินหรือเปล่า นี่อย่าไปอยู่ใกล้ขนาดนั้น
เข้าไปใกล้
What's your name?
I am เจี๊ยบเจี๊ยบ
อันนี้และนี่พันธุ์อะไร
อันนี้ I am อะไร
อันนี้ I am ลิงจักจัก ตังนะครับ ตัวใหญ่มาก อยู่ตัวเดียวโดดๆว้าวเหวเหลือเกิน
อุ้มดูหน่อยมะ
นี่เป็นกรงเสือ
พูม่า
น่าจะหลับอยู่อ่ะตัวหนึ่ง
โอ้ย
อีกตัวหนึ่งคงละเมออ่ะ
เจ้าพูม่าทำอะไรอ่ะ
เอามาชื่อพูม่าเหรอ
ใช่
เสือพูม่า
เจ้าเสือพูม่าทำอะไรกันนอน
เสือพูม่าที่เป็นรองเท้าใช่ปะ
ไม่ใช่แล้วนี่ก็ใส่สบายแล้วสิ
ทำไมมันละเมอ
มันนอน ร้อนจังเลยอุ๊ย
แล้วทำไมตัวหนึ่ง
มีมนุษย์มาแก เห็นไหมเจ้ามนุษย์สามคนมันยืนอยู่เนี่ย ง่วงง่วงง่วง
มันกดเหมือนใครดีวะ
คนเหมือนใครเนาะไม่เห็นรู้จักเลย
พูดถึงพ่อแม่แหละ
เอ้ยเหรอ
แม่คนเดียวเลย แม่กับลูก
อ้าวดูปัญหาเลย
คนจนผัวจะหนีอยู่แล้ว
ทำไมมันตื่นนอน
ทำไมมือไม่ล้างเหรอมือล้างนะเอามา
ว้าวน่ารักจังเลย สวยอ่ะ
นู่นคนนั้นก็อยู่เต็มเลยนั่น
จ๊ะเอ๋
ตั้ง4 3 4 ตัว4 ตัว
น่ารักอ่ะดูดิ
มันก็
น้อง โต๊ะหนึ่งสอง อันแน่เอาป้าหนึ่งสองสาม
มามันไม่ขอหน่อย
น้องไม่อยากได้บ้างเหรอ
อยู่เฉยๆเราต้องอยู่เฉยๆต้องอยู่เฉยๆมันจะมาเกาะเราเองเราอย่าหนีนะ
ยืนเฉยๆยืนนิ่งๆเดี๋ยวมันก็มา
ดีๆก็มืดอ่ะ
นะ
อ๋อแดดมัน
แดดมัน
น่าหมดแล้วนั่นที่มือลูกเอาหมดแล้ว
ใช่ไหมลูกอ๋อมัน
สบายจังเลย กิน
แล้วตัวนี้กินนานนะ
กินนานนะ
กินยืดเลยนะ
ติดใจติดใจ
ติดใจ
เจอผิวเนียนๆเด็ก
<laughs>
ผิวเนียนเนียนนุ่มๆ ยิ้มเร็ว
นี่ ทำเป็นจัดมินไปได้ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว ทำเป็นชัสฟินเลย
สวัสดีเธอ เมื่อกี้ แสงมันสว่างมันเล่นแสง
สวัสดีจากคุณแม่ไอมี่ สวัสดีจากคุณพ่อไอมี่สวัสดีจากคุณโตไอมี่สวัสดีจากคุณยอไอมี่
ไหนไหน ไหนไหนหันมาหวัดดีกล้องหน่อยหันมาหวัดดีกล้องหน่อยหวัดดี
สวัสดี สวัสดีกล้อง
หวัดดีคุณผู้ชมหน่อย หวัดดี
สวัสดี สวัสดีจ้ะเอมมี่
สวัสดีจ้ะ
ทำเจ้าอีกเนี่ยนั่นนั่นนั่น เปิดได้หน่อยเปิดได้หน่อย
นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่
ตัวนี้กินนานนะเอ้ยมันทักด้วยอ่ะ
พักด้วย
มันบอกว่าขอบคุณนะ
บอกมีอีกเปล่าขออีกขออีก
ขอบคุณนะขออีกขออีก
ขออีกขออีกขออีก
กินนานมาก
อ่ะน้องมี่
น้องมี่เร็ว วันนี้เราไปกันแล้วนะคะ
สนุกไหมวันนี้
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ที่ Bonanza Exotic Zoo นะคะ มีสัตว์มากมายเลย
ขอ
มีม้าแคระคอยต้อนรับเห็นไหมตัวนี้คอยต้อนรับอยู่
โอ้เท้ารถนี่หว่า
แล้วก็มีนกมากเลยค่ะ มีหลายตัวเลย
มันจะมากินขี้ยังไง
มากันได้นะคะที่โบนันซ่าค่ะ